ครับผมชื่อเด็กชายบารมีมีมอนชื่อเล่นชื่อน้องเลิฟอายุ สิบสอง ปี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนอนุบาลพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
อืม
วันนี้จะมาร้องเพลงพายหักแด่แม่ครับ
อ่า
ขอเชิญรับชมรับฟังครับ
เจดาราน้องจะร้องพายหักแด่แม่ พี่บอกให้เลยนะเคยเกิดขึ้นแล้วที่นักร้องร้องออกมาแล้วเจดารานั่งร้องไห้ตรงนี้เลยเออ
วันนี้จะร้องอีกครั้งนะ
เอาละเอาละเอาละอ่ะลองดูไหมล่ะ ขอกระดาษทิชชู่เตรียมไว้ให้เจดาราเลยนะคะเอามาพายหักแด่แม่ในเวอร์ชั่นของน้องเลิฟจะเป็นอย่างไร อย่าเพิ่งรีบร้องกันนะลูกเดี๋ยวจะมีสองคนนะร้องไห้ให้เพลงนี้อ้าวขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องเลิฟค่ะ
แม่จ๋า แม่มาลาลับ ดับสูญสิ้นบุญแม่ไป ลูกสุดอาลัยจนเหลือรำพัน แม่จากไปแล้วจากไปจนชั่วนิรันดร์ ขอให้ดวงวิญญาณแม่นั้นสู่ดาวดึงส์ แม่เหนื่อยไม่ลามาทั้งชีวิต คิดถึงคุณแม่ ลำบากยากแท้แม่ไม่คำนึง สิ้นบุญแม่แล้วเหมือนดังพ่อแก้วล้มตึง ลูกขาด ที่พึ่งเสมือนดังเรือขาดพาย หลับเถิดนา แม่จ๋าหลับให้เป็นสุข ไม่ต้องห่วงลูก แม่จงหลับให้สบายลำบากมาพอแล้วนอกตั้งแต่พ่อตายเลี้ยงลูกทั้งหญิง และชายเติบโต มาจนบัดนี้ ลูกขอกราบลงที่ ตรงเท้าแม่ผู้มีแต่ให้ พระคุณยิ่งใหญ่เหนือปฐพี ขออธิษฐานถ้าแม้นว่าบุญลูกมี อีกหมื่นอีกแสนล้านปี เกิดอีกที ขอ เป็นลูกแม่ หลับเถิดนา แม่จ๋าหลับให้เป็นสุข ไม่ต้องห่วงลูกแม่จงหลับให้ สบาย ลำบากมาพอแล้วน้องตั้งแต่พ่อตายเลี้ยงลูกทั้งหญิง และชายเติบโต มาจนบัดนี้ ลูกขอกราบลงที่ตรง เท้าแม่ผู้มีแต่ให้ พระคุณยิ่งใหญ่เหนือปฐพี ขออธิษฐานถ้าแม้นว่าบุญลูกมี อีกหมื่นอีกแสนล้านปี เกิดอีกที ขอ เป็นลูกแม่ ขอบคุณครับ
โอ้โห